ที่จังหวัดสงขลานะครับ โดยทาง เอ็น บี ที สงขลาเปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชน ประชาสังคม และส่วนราชการครับร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกอากาศในห้วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหรือ เอ็น บี ที สงขลา จัดบันทึกเทปรายการพิเศษ ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนและภาคประชาสังคม รวมถึงส่วนราชการในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง เข้าร่วมบันทึกเทป เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่งในสามเสาหลักสำคัญของประเทศไทย โดยในวันนี้เป็นการบันทึกเทปวันที่สอง มีหน่วยงานเข้าร่วมจำนวน สิบเจ็ด หน่วยงาน หนึ่งในนั้นเป็นภาคประชาชนจากสหกรณ์รถเล็กหาดใหญ่ จำกัด โดยตัวแทนสมาชิกของกลุ่มบอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มและซาบซึ้งเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ และอยากให้คนไทยทุกคนรักและเทิดทูนในสถาบันหลักสถาบันพระมหากษัตริย์ของชาติไทยของชาติไทยครับ
มันมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยเนี่ย มันมีความภาคภูมิใจมากๆไม่มีประเทศหนึ่งประเทศใดนะครับที่จะมีความสุขและผูกพันกับทางสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราจวบจนทุกวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับ มีจิตใจผ่องใส สดใส กับความรู้สึกในแต่ละวันแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมาแล้วมี พระมหากษัตริย์ของเราที่เป็นประมุขของเรามาตลอดกาลเนี่ย ให้ทุกคนมีความจงรักภักดี ทุกๆหน่วยงานนะครับ ทุกแขนงงานที่ว่าเป็นอยู่อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความจงรักภักดีต่อสถาบันของเราตลอดไปนะครับ
ผมรู้สึกว่าเรา รักสถาบัน มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน เรามีความคิดว่าเออทุกคน นะไม่ว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ว่า ทุกชนชั้นต้องรักสถาบันพระมหากษัตริย์ครับในนามสหกรณ์เล็กอันใหญ่จำกัด มีความรู้สึก ทุกๆคนมีความรักและจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ทุกๆคนครับ
นอกจากนี้มีอีกหลายหน่วยงานนะคะที่เข้าร่วมบันทึกเทปในวันนี้ อาทิเทศบาลเมืองคอหงส์ เทศบาลนครหาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ มหาวิทยาลัยทักษิณ โรงเรียนมหาวชิราวุธ และสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้สามภาคใต้สาม ทั้งนี้นะคะเทปบันทึกเทปถวายพระพรดังกล่าว จะนำเผยแพร่ออกอากาศในห้วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผ่านทางโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที South และช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ